ปล่อยโฮกลางไลฟ์จ๊ะนงผณีถูกโยงลูกทุ่งสาวโลกสองใบ สนามอารมณ์โซเชียลถูกโยงลูกทุ่งสาวโลกสองใบ ปล่อยโฮกลางไลฟ์จ๊ะนงผณีทนไม่ไหวโดนด่าหลังเลิกแฟนหนุ่ม อยู่ๆงานก็เข้ามาอย่างแรงสำหรับนักร้องสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทยหลังถูกโยงว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวโลกสองใบที่กำลังเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกตามสืบอยู่ในตอนนี้ ล่าสุดสาวจ๊ะปล่อยโฮเปิดใจทั้งน้ำตาว่าข่าวลูกทุ่งโลกสองใบ คือมีคนถ่ายเป็นจ๊ะมันไม่ใช่ เราเป็นมนุษย์เรามีความรู้สึกจ๊ะมีความเครียดหลายอย่างด้วยทำงานเยอะพ่อไม่สบายขอบคุณกำลังใจจากทุกคน ขอบคุณคนที่เชื่อใจจ๊ะ ในคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่จ๊ะ เรื่องนี้มันไม่ใช่จ๊ะ มีคนมาด่าจ๊ะเต็มเลย มีคนมาทักถามว่าพี่หรือเปล่ามีโลกสองใบ เราก็ดูคอมเมนต์จ๊ะก็เลยนอย แต่จ๊ะยืนยันไม่ใช่จ๊ะนะคะ มีคนมาบอกตอนนี้ใน ติ๊กต็อก เขาเฉลยแล้วว่าเป็นใคร มีรูปออกมาแล้ว แต่กว่าจะเฉลยได้ว่าไม่ใช่ ก็มีคนไปด่าเต็มเลย คนที่โดนด่าคือจ๊ะไปแล้ว เป็นใครจ๊ะไม่รู้จริงๆ ทำแต่งานไม่รู้เรื่องใคร จ๊ะยังบ่นน้อยใจอีกว่า ถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นด้านลบ ขึ้นว่าลูกทุ่งสาว คนจะด่าเป็นว่าจ๊ะก่อนเลย ทั้งๆที่จ๊ะไม่ได้ทำอะไรเลย และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจจ๊ะ